สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามารับน้องพิมพ์ที่โรงเรียนค่ะ แต่ว่าไม่ได้เป็นการรับจากเลิกเรียนปกติ เพราะว่าเขาไปค่ายกับที่โรงเรียนเป็นเวลา สี่วันสามคืนใช่ไหมก็วันนี้จะกลับแล้วก็คิดถึงเอ่อครั้งแรกที่
ร้องไห้เลยไหม
<laughs> ไม่ไม่ครั้งแรกที่เขาไปค่ายตอนนั้นที่เขาไปกับที่เซนต์สตีเฟนน่ะโอ้โห
มออะไรฮะ
มมหนึ่ง
มสามดิ
เอ๊ะมอะไร
อ๋อมสองเหรอ
จำไม่ได้อ่ะแล้วเขาไปแล้วแบบแม่แบบ รถมันเคลื่อนออกไปเงี้ยร้องไห้เลยอ่ะแบบไม่เคยจากกันไงเสร็จแล้ว หลังหลังจากนั้นแม่ฝึกได้ฝึกความแข็งแกร่งแล้วก็มีการไปค่ายอีกแล้วก็ มีไปจีนที่ไปเดือนสามอาทิตย์เลยอ่ะอันนั้นนานมากอันนั้นอ่ะแบบโมมีแอบร้องไห้นิดนึงแล้วก็ อย่างรอบเนี้ยแม่ก็โอเคคิดถึงแหละแต่ว่าไม่ร้องไห้ก็รู้ว่าก็คอยเช็คเออมีการทักมาเออปลอดภัยดีก็สบายใจอะไรเงี้ยแต่ลูกก็คิดถึงบ้านตอนแรกบอกคิดถึงแม่แม่ที่อุ้ยลูกคิดถึงแม่ไม่ไม่มีใครเป่าผมให้คือปกติผมเขายาวมากไงเวลามันเป่าอ่ะมันต้องมันนานไงเข้าใจไหมเพราะผมเขายาวต้องช่วยเขาเป่าแล้วเวลาหวีบางทีก็หวีไม่ถึงด้วยนะมันยาวไปถึงนู่นเลยอ่ะ
ชิวๆนะ อืม
อืมเขาบอกว่าเนี่ยหนูเป่าผมเองเป็นชั่วโมงปวดแขนไปหมดเลยมึงคิดถึงแม่ <laughs> สวยนึกว่าจะคิดถึงเพราะอะไร
ถึงชิกาด้วยไหมเหรอ
อ๋อใช่ตอนแรกเมื่อวานบอกว่าเนี่ยกลับมาจะกินแซลมอนดองซีอิ๊วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอเมื่อกี้ละตอนนั่งรถไลน์มาแม่บอกว่าเออจะเอาร้านไหนเดี๋ยวจะสั่งให้เขาบอกว่าไม่เอาเดี๋ยวจะกินชิกะคาเฟ่สั่งสปาเกตตี้เนื้อกับสลัดมินิสลัดอะไรอย่างงี้บอกได้เลยอาม่าดีใจอย่ารีบเตรียมให้หลานเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมินิสลัดเนี่ยคือเฉพาะ วี วี ไอ พี เท่านั้นนะ
<laughs> เอ๊ะมี
ไม่มีขายไม่มีทั่วไป
วันนี้ วันนี้มีคนเม้นมาในคลิปมอเตอร์โชว์เราว่าเสาร์นี้ วี ไอ พี มาร้องเพลงไหมอะ
เดี๋ยวต้องถามเขาก่อน
เดี๋ยวต้องเลยบอกเขาโทรมาด้วยนะ โทรมาที่ร้านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องถามเขาก่อนเพราะว่าเขาว่ากลับมาจากค่ายแล้วรู้สึกป่วยๆนะ เพราะว่าบอกแม่ว่ามีการกินยาแล้วก็บอกว่าแบบเอออากาศมันเปลี่ยนแปลงอะช่วงไปก็หนาวมากแล้วก็ร้อนแล้วก็มีการเล่นน้ำด้วยดูรู้สึกเขาเขาบอกว่าเขาป่วยเขากินยาแก้แพ้ไปหมดเลยที่แม่ให้ไปอะไรอย่างเงี้ยอืมฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูอาการก่อนว่ากลับมาแล้วเป็นยังไง
ที่คิดถึงที่สุดเขาบอกว่าคิดถึงอะไร
อย่าอาบน้ำอุ่น
อืม
ไม่คือที่นู่นน่ะมันมันมีแต่ว่าเหมือนกับว่าเขาบอกว่าพออาบคนท้ายๆอ่ะน้ำอุ่นจะหมด
ที่โรงแรมไม่มีเหรอ ฮะ
น้ำอุ่นหมดเขาบอก
เขาจะต้มอะไรก่อน
เราเขาว่าเราเข้าใจว่ามันต้มไม่ทันอ่ะ เด็กมันเยอะอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่แต่จะอย่าว่าแต่จิ๋วเลยเราก็เป็นคืออาบน้ำบ้านเราสบายมากนะน้ำมันแรง
เอาไปอาบที่อื่นมันก็อาจจะแบบเออ
อืม น้ำไม่เอื่อยมันก็ทรมาน
เออ ใช่แล้วก็บอกว่าอยากมากลับมานอนที่นอนตัวเองมานอนดูซีรีส์อะไรประมาณนี้
อืม
คิดถึงหมาด้วยอืมโอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวสัมภาษณ์เขา
เนี่ย เดี๋ยวสัมภาษณ์ว่าเป็นยังไงสนุกไหมแต่เขาบอกว่าสนุกนะ แบบปีน อะไรนะปีนต้นไม้วิ่งอะไรภูเขาป่าอะไรของเขาอะแล้วก็ทำลิปติกตก ลิปติกฟลาเวอร์โนตกตอนปีนต้นไม้หายไปเลย
สวัสดีค่ะ
มาแล้วอุ้ยแม่มารอตั้งชั่วโมงครึ่งนะ
สวัสดีค่ะ
คิดถึงปลาแม่ไหม
คิดถึงบ้านมากคิดถึงวินนี่มาก
นี่ไม่ได้ว่าคิดถึงแม่ปาคิดถึงบ้าน
อันนี้เพื่อนเดี๋ยวเราจะไปส่งเพื่อนที่โรงพยาบาลหมานะคะเพราะว่าหมาเพื่อนไปหาหมอ
อืม
แล้วเขามีกระเป๋าใหญ่ไงโอเค
อืม
คือสนุกมากแต่ว่าคิดถึงแบบคิดถึงบ้านมากคิดถึงเตียงบ้านแล้วก็โดนยุงกัดเยอะมากแมลงเยอะมากใช่ไหม
ยุงป่าเหรอ
เลยรู้ไหมว่าตอนกลางคืนเดินเข้าห้องพักอะได้ยินเสียงกบเยอะมากแบบออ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 บเต็มรอบข้างแบบเยอะมากแบบเยอะมากจริงๆอะแล้วคราวนี้กลัวกบมาก
อุ้ยปาต้องไปบนตรงนู้น
กบระเบิด
ทำไมครั้งนี้ถึงไปอะหนูเจอจีจี้แค่รอบเดียวแล้วคือแบบนอกห้องไปไกลเลยอะหนูไม่เจอจีจี้อีกเลยหนู
อืม อืม
อ๋อ
หนูดีใจมาก
เพราะกบกินจีจี้ไง
เฮ้ยกบกินแมลง <laughs> อ๋อกบมันกินแมลงหมดจีจี้แล้วไม่มีแมลงกิน
อ้าว อ๋อเออ
อ๋อก็ดีนะ
นี่ไปที่ไหนไม่บอกเลยค่ะ
<laughs>
อ๋อที่เราไปที่กาญจนบุรี
ชื่ออะไรอ่ะ
เอ่อ Hellfire Pass อะเอ่อโฮมผู้เตย
ฮะ ฮอมพุเตย <laughs> เออ
โฮมผู้เตย
เออ
โฮมผู้เตย
อำเภอไทรโยค
เป็นรีสอร์ทไม่ได้ลำบากอะไรหรอกใช่ไหม
เออเป็นรีสอร์ทห้องน่าจะดี
อ๋อที่ดีที่สุดคือ
อาหารที่นั่นอร่อยมาก
อาหารคืออาหารเลิศมากอาหารอร่อยมากคือเป็นใช่ไหมสบายบอกอร่อยทุกมื้อพูดทั้งวันว่าอาหารอร่อยมากแบบ
อ่ะเออใช่ใช่เราจำได้โฮมพุเตยอาหารอร่อยใช่ไหม อืม อืม
เออแบบกลับมาโรงเรียนน่าจะแบบคิดถึงอาหารที่นู่นมากเพราะอาหารที่นู่นอร่อยทุกมื้อจริงๆสู้ได้ชนะเลิศ
สู้ชิกาคาเฟ่ได้ไหม เฮ้ย
เฮ้ยเราเล่นมา
อร่อย
<laughs>
คนละอย่าง
ทุกมื้อเลย
แม่แม่เคยไปเที่ยวที่หงพุเตยแม่จำได้ว่าอาหารอร่อยเออก็ไปกับป้านั่นแหละ
ป้าเคยไป
แล้วรีสอร์ทเขาใหญ่มากมันจะมีให้เล่นแบบลูกโป่งน้ำคือ
อืม
water balloon fight อะแล้วก็คือเขาจะแบ่งเป็นทีมใช่ไหมคะ
เดี๋ยวลูกโป่งน้ำลูกๆที่ปลาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ที่มันที่เราเคยเล่นอ่ะที่มันจะแบบเอาไปกองน้ำแล้วมันจะเป็นฉีกฉีกฉีกแล้ว
อืม
เป็นพวงอ๋อ
เป็นลูกเล็กๆอ่ะเป็นพวงแล้วหล่นอ่ะนั่นแหละแล้วแบบรีสอร์ทเขาใหญ่มากเป็นเหมือนป่าเลยแล้วมีปีนขึ้นภูเขาไปแบบไปเป็นเหมือนแบบฐาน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 ของแต่ละคนอย่างเงี้ยแล้วก็สนุกมากวิ่ง
อืม
อืม
วิ่งวิ่งวิ่งอะไรอย่างงี้มีบ่อน้ำร้อนให้แช่ด้วย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้วิ่งวิ่งแล้วเกี่ยวอะไรกับลูกบอลลูกโป่งน้ำอ่ะ
แล้วก็วิ่งไปปาลูกโป่งเลยค่ะ
ปลากันในป่าเลยเหรอ
ปากันในป่าแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะทำแบบ คือมันจะมีทีมแบบมันจะมีหกทีมสุ่มแบบคือเป็น high school ใช่ไหมคะก็จะมีมสี่มห้ามหก
มสามมสี่มห้า
มสามมสี่มห้ามหกก็แบ่งเป็นหกทีมแล้วก็ทำแบบทำนู่นนี่นั่นทำโชว์ทำ
อืม
skit ทำแบบเออหลายๆอย่างอะไรอย่างงี้
สสกิทคืออะไรอ่ะ
ได้ข่าวว่า
กับโชว์อะ
ได้ข่าวว่าตกเวทีอะฮะเด็กจิ๋ว
หนูตก หนูตกเวทีเอาคลิปให้ดูหรือยัง
เอาให้ที่แต่ที่ส่งมามันยังไม่ตกอ่ะ
ไม่มีตอนตกค่ะไม่มีใครถ่ายได้
อ๋อนั้นเห็นแล้วก็คือแล้วทำไมตกอ่ะ
ใช่ คือที่เต้นอันเนี้ยที่เต้นอันเนี้ยคือดูชุดดูสิมันยาวมาก
เต้นแบบ เออเออเออเห็นแล้ว
แล้วคือคือแบบว่าตอนที่จะลงเวทีอ่ะมันต้องเป็นฉากแบบเพื่อนคนนึงอ่ะเขาแบบเล่นเป็นตัวหลักใช่ไหมเขาต้องทำอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ต้องแบบแบบปิวไปแบบ oh my god อย่างเงี้ยแล้วตอนหนูถอยหลังอ่ะหนูเหยียบอันนี้แล้วมันก็ตกเวทีพอดีหนูก็เลยตกไปแล้วก็กระแทกแรงมากแล้วหลังจากนั้นอ่ะหนูเลือดกำเดาไหลเยอะมากหนูไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่าว่ามันกระแทกอย่าง
น่าจะ
ไม่
เงี้ย
เกี่ยว
น่าเกี่ยวนะ
แล้วมันไหลแบบเยอะมากแบบหยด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 จนอาจารย์แบบอุ้ยทำไมมันเยอะจังเลยแต่ว่าตอนนี้โอเคแล้วนะคะ
รออ้าว อืม อืม
ตกเวทีเพื่อนฮาเลยใช่ไหม
ไม่มีใครเห็นว่าอยู่เห็นว่า
นี่เสียงกรีดดังมาก แต่ว่าไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
อืม
<laughs>
ไม่แล้วชุดทุ่มเทมากเลยพยายามอย่างไหนอ่ะ
เออชุดนั้นมา
เขา
ต้อง
จากไหน
ซื้อซื้อซื้อกันค่ะ
ตัดเลยเหรอ
อ๋อ
หนูเอาเสื้อไปให้เพื่อนยืมเป็นไงบ้างคะ
อ๋อคือผู้หญิงเกือบทั้งห้องอะใส่เสื้อหนูหมดเลยอะ
เสื้ออะไรครับบอกมาเลย
เสื้อที่มันเป็นเสื้อแฟชั่นเฟิร์สวันอะ
เสื้อสีสีแฟชั่นเฟิร์สวัน
ที่เป็นแบบสีสีอะไรเงี้ย
เสื้อ
โอ้ยจะบอกอย่างหนึ่งคือเน็ตแย่มาก
ยำยำช้างน้อย
แบบมันจะมาเป็นวืบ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 อะ
ไม่ใช่เฉพาะเน็ตนะไอ้คลื่นโทรศัพท์ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ขึ้นโทรศัพท์อะ
เออมาเป็นวูบวูบ
คือมันแย่มากไม่มีสัญญาณไม่มีอะไรใช้เลยแล้วตอนแบบที่กลับขึ้นรถบัสแล้วเริ่มเข้ากรุงเทพหนูแบบดีใจมากเน็ตดีมาก
เขาให้ไปเที่ยวธรรมชาติค่ะ
เออใช่
แต่ว่ามันดีนะแบบนี่คนนี้เขาคิดถึงบรรยากาศที่นู่นมากตั้งแต่รถยังไม่ออกจากโรงแรมบอกโอ้ยคิดถึงที่นี่จังเลย
จริงเหรอแสดงว่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ชอบอยู่สงบสงบใช่ไหมป่าเขาลำเนา
ใช่ชอบมาก
อืม
ไพร
มีเล่น zipline ด้วย
เออ เออสนุกไหม
มันมีประมาณแบบสิบกว่าฐานเลยอะ
สนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะเหมือนคล้ายๆที่เราไปเล่นที่เชียงใหม่อะ
แล้วหนูกรีดลั่นป่าอีกปะ
กรี๊ดอาจารย์บอกดีในห้องพักเลย
เขา เขา target พิมพ์ด้วยค่ะ เขาบอกว่า
เออพี่ที่เขาไอ้นี่ zipline อ่ะคือหนูใส่เสื้อนมโรงเรียนแล้วสปาย
ไอ้นมโรงเรียน
อืม
ใส่เสื้ออายุโนโมโตะเขาก็เรียกว่าอ้าวไอ้น้องเสื้อนมโรงเรียนอ่ะน้องเสื้อนมโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบชอบมาแบบเขย่าเขย่าแล้วหนูก็กลัวหนูก็กรี๊ดกรี๊ดลั่นป่าไปหมดเลยแล้วเขาก็ขำแล้วเขาก็มากระโดดกระโดดกระโดดหนูรู้สึกมันจะตกอยู่แล้วอ่ะ
อืม อืม
น่ากลัวมากค่ะ
<chuckles>
เป็นเหยื่อให้เขา
อ๋อ
อืม
นี่หาเล่นเหรอ
เออ
หนูทำลิฟต์หายด้วยอ่ะ
เออฟาวโน
ไปลืมไว้ตอนหนูลงน้ำใช่ไหมคะจะลงน้ำสระว่ายน้ำอ่ะ
อืม
มันแบบหนูก็วางไว้ที่เคาน์เตอร์พอกลับมาอีกวันหนึ่งมันหายไปแล้ว
เขาโนเขาเห็นว่าหนูทำหายบ่อยเลยส่งมาให้อยู่เรื่อย
คนเดียวกันนั่นแหละ
ก็วันเดียวกันนั่นแหละ
เอออะไร
เออ
วันที่เล่น water balloon เสร็จแล้วเราก็มาว่ายน้ำต่อ
เออ
เออแล้วมันหายไปไหนก็ไม่รู้อะ
ๆแล้วไม่มีแบบทำโทษอะไรอย่างเงี้ยเหรอเหมือนเข้าค่ายแบบทำโทษ ทับหน้ากลิ้งพื้นอะไรอย่างเงี้ย
ทำโทษ ไม่ไม่ไม่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ไม่มีเลย
แล้วนี่ป่วยไหมเนี่ย
โอ้
โอ้ยเขาป่วยกันทั้งค่ายแบบ
เบื่อใคร
โอ้โหแบบคือแบบว่านั่งซื้อน้ำมูกกันแบบฮัดชิวฮัดชิวอย่างเงี้ยหนูอยู่ที่ค่ายหนูฮัดชิวเยอะมากแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ
อืม เออ
โอ้ยไม่ไหวแล้วหนูคันมากยุงกัดเต็มขาไปหมดเลยอะ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวกลับไปให้
นี่แล้วมีแฟนคลับเขาถามว่าหนูจะไปร้องเพลงอีกเมื่อไหร่
เออที่คาเฟ่เหรอคะ
อืม
เดี๋ยวดูก่อนละกันนะคะ
มีคนโทรมาถามที่ร้านเลยนะเออ
จริงเหรอ
ว่าจะมาอีกเมื่อไหร่
ไม่แต่เขาใช้คำว่า วี วี ไอ พี ไหมเขารู้อ่ะ
เออแสดงว่าบางทีเราพูดถึงเหรอว่า วี วี ไอ พี
หมาย
ลูก
เราเคยพูด
ถึงอะไรคะ
ลูกค้าวี
ออกคลิปเหรอ
วี ไอ พี อะไรอย่างเงี้ยเคยพูดป่ะ
อ๋อจริงเหรอไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เขาเขียนมาว่า วี วี ไอ พี จะมาร้องเพลงอีกเมื่อไหร่ เออ
ตอนนี้หนูกลายเป็นลูกค้า วี วี ไอ พี แล้วล่ะค่ะ
ใช่ อ๋ออ๋อเดี๋ยวต้องรีบโทรหาอาม่าให้อาม่าทำอาหารร้านชิกะให้หนูกินนะ
ใช่ใช่
โอ
อืม
ลูกค้าวี
เคโอเคอ่ะอ่ะ
วี ไอพีสั่ง
โอเคสนุกไหมชอบไหม
สนุกมากแคมป์ปีนี้สนุกมากใช่ไหมหนึ่งเต็มสิบให้เท่าไหร่
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยจริงเหรอ
เฮ้ย สบายชอบ
แต่โฮมพุเตยดีนะเมื่อก่อนดังมากเลยรู้ป่ะตอนที่หนูยังไม่เกิดอ่ะ
จริงเหรอคะ อุ้ยแล้วก่อนไปมีแต่แบบเพื่อนกับอาจารย์มาขู่หนูว่ามันจะมีแบบมีผีมีอะไรอย่างนี้แบบ
อ่ะมันข้ามม
<chuckles>
เพราะมันเป็นไม่ใช่ที่นี่แหละเพราะมันมีประวัติแบบมันเป็นสงครามไง
สี่ปะ
อ๋อ
แล้วมันแบบตอนทำ
สมัยสงครามโลก
ตอนทำตอนทำไอ้ทางรถไฟอ่ะ
สร้างทางรถไฟ
มีคนตายเยอะมากแล้วก็กลัวมากแต่ไปแล้วไม่เจอเลยเลย
ใช่ เออไม่มีหรอก
มันไม่มีอะไรหรอกอืม
อืมไม่มีเลยเลย
อ่าอ่าโอเคอ่ะ
อ่ะโอเคงั้นลาไปก่อน
ถึงลากันไปก่อนอ่ะมาถึงที่หมายแล้วอันนี้มาส่งเพื่อนน้องพิมพ์
อุ้ย ถึงที่หมายแล้วโอเคลากันไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย
โอเค อ่าอ่าบ๊ายบายบ๊ายบาย
น้องโรงพยาบาลสัตว์อยู่เนี่ยครับ